กินเลย สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับผม พาพี่น้องมากินข้าวนำกันนะครับผม
เอาดีกินเลยสิ
ป่นกุ้ง ตำแตง ต้มไข่ ทอดไก่ เพิ่นสิสายเดียววันนี้
บ่กินนี่กินหลายโพด จะตักกินหน่อยๆ ไหมคะ
เอ้ย
ดูดีวะ
อ๋อ ถ้าเป็นจะฟัง
เต็มจาน ก็คือเห็นเนาะ เป็นตาจ่อยหูเลย เสือใส่เลยแล้ว
จะย่างแห้งแต่ว่า
นี่กับข้าวบ่ยากกัน ไอ้ข้าวเดียวเนี่ยแซ่บคือเก่า
นี่คือน้ำ
แซ่บปะ ป่นกุ้ง 40 บาท โลละ 400
โอ้ ป้านมันบ่
ตัวขายให้เนาะ ถามมาโล
ขายให้ไผ
ถามมาโลจักบาท บ่ปาก
กุ้งใหญ่หรือกุ้งน้อย
กุ้งน้อย
จะขายแพงเด้อ
โอ้ย 200-300 มันแหละขายกัน แบบมึงบ่อยาก
หมู่มึงบ่
บ่แล้ว ก็เต่าเนาะ เขาก็ยังบ่สุก
แล้วมันพอดีเลยครับ คือสิแซ่บ
หรืออาจจะเป็นไปได้เนาะ ตำแตงแซ่บบ่
หายากเด้อ
ใส่กุ้งบ่ จิ้มแม่งไว้แล้ว
บ่มีได้เดียว
มันใส่ยาก
มันดูดไก่ให้เขาคนจั่ว
มาหันหมุนท่าเข้ามา มาพูดเปียเขามาขาย พูดบืด ก็ใส่
<coughs> หาที่แพงเลย
กิโลเท่าไหร่ก่อนเนี่ย
400
มันคือสี่พอโลบาท
ซื้อมา 40 บาท
คืออยู่
ขีดละ 40 เนาะ ซื้อมาโลนึงก็จิ้มหายแล้วเนาะ <laughs> เนาะ
โอ้ นี่ปีบาทว่ะ
สิไปกินแนวอื่นก็ได้ตัว
บ่ฟังอีหยัง มาต้องถาม
น้องโมลิงบ่มีบ่ครับ
นี่ มันก็บ่มีใส่
บ่ใส่มาเฮา
นี่เหรอ
ตอนเมื่อไหร่เนาะข้างหลัง
น้ำมันหลาย
มันยามมันสอน
พอได้กินข้าวเหนียวผู้เดียว
ที่ตรงที่เขามาคนเดียวเลย
ไม่ให้เนาะ
เดียวมันเหรอ
เดี๋ยวมันตัวหมูเนาะ
ดีมันค่าเหตุการณ์บาปเขาเหตุการณ์บาปเขา
ตัวเอง
บอกเขามา จะมาบอก
การบาปมันหลาย
เหตุการณ์บาป
เจ้าว่าป่นกุ้ง
ก็กินอยู่
ไปกินนะ ไปสอนข้าวเดียวเนาะ
ทำปนเนาะ
โอ้ย
เดี๋ยวมือมืออึด
เดี๋ยวนี้คนก็ขี้คร้านแน่
จนได้ไปขาย คนบ่มีเงินเขาก็ไปหากินอยู่นี่เนาะ
แม่น คนก็สอนเขาก็ได้กินอยู่ คนเฮามันขี้คร้าน
ลุงเลี้ยงสอนนำ
ผู้ใหญ่ที่เราเป่าแคนแล้วสอนประจำ
เขาเลี้ยงเอา อยู่น้ำมนต์ปะ
ผู้ใหญ่เอียงแล้วมันไปเป่าแคนนำเรา
เขาเลี้ยง อยู่น้ำมนต์เนี่ย น้ำมนต์บ่
บ่แล้ว น้ำมันขึ้นได้เดียว พวกขายของยังขนของขึ้นมาเลย
ช่วยสอนเลย
ก็ไปสอนนำน้องน้ำดีเพื่อนอย่างโน้นที แล้วก็ไปสอนแล้วก็มีอ่าน
อันนี้มันเกิดบ่มีของหากินนำล่ะ มันบ่คือจะกิน บ่คือหม่องหากินเนาะ
แม่น
เขาเจ้าก็ไปอยู่บ่ได้แม่นบ่ล่ะ ไปก็ย่าน
เขาอยู่แต่ไฮ่แต่นา
ย่านเขาแพงบ่ล่ะ แซ่บเว้ย ขนาดว่าเฮ็ดเด่นๆ เด้นี่
แห้ง
อีตัวละ
ตามเขาจะเจาะอยู่บ่
คิดว่า ตำปอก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 น้ำใส่ก็เดี๋ยว ต้มน้ำมันเดือดเทลง มีเบลไปตัวมีเบล
ไปก็มันสิขาดบ่อยู่
มื้อมันหยุดได้มื้อวันศุกร์
มันหยุดแม่มันหยังมื้ออื่นวันพฤหัส
อ้าว
มันก็บอกไปสิ
คือมื้อ
อื่นติด
ที่อยากว่าจะชุบเห็ดเด้ ไปบ่ทันแหม เห็ดฟางอะ
ก็รอมันบานจะมา
มันไปพ้อกุ้งบัดนี้ ยินเจ็บท้องอ่ะ ดังไงยอดบ้ง เพื่อนกินมาม่าไปผู้เดียวห้าห่อ
ฮะ
ดี
มึงหาเบาล่ะ
ดีตัว ไม่ดีเลย
บ่เชื่อ
โอ้ย ดีอะ ผมผัดเจ็ดก่อนเนาะ ผมกินไปวันก่อนหนึ่งนิดหนึ่ง น้องอดีใส่เกลือเบิด
มันก็กินเบิด
จากจำเล็กน้อยซุ่มมันกินที่มันหกก่อน ซุ่มเดียวอะ
กินหลายคน
กินน้อยๆ กินน้ำมือ
กิน
มันเริ่มมากิน เหมือนมันกิน กินอยู่นี่เตือนเกิดเพิ่งมาให้ดังหมัวบอกมันกินอยู่ที่เบิดเดียว
พ่อมือมันกิน
ไก่ลดราคาให้เนี่ย 40 บาท ลด